สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข่าวสารสาระความรู้ที่เฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับที่ช่อง Free for You นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮียแฮกนะครับจะมาไขปัญหากับคำถามสำคัญสำคัญนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานแอป MyMo กันนะครับ ว่าปัญหาที่หลายๆคนสงสัยนะครับ ที่ติดปัญหาในการใช้งานแอปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ คำถามแรกนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์และอีเมล นะครับ จะต้องทำอย่างไร นะครับ มีคำตอบแบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงอีเมลของเรานะครับ เราเปลี่ยนด้วยตนเองในแอป MyMo ที่หน้า My Profile ได้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปติดต่อสาขาของธนาคารออมสิน เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ของธนาคารเปลี่ยนแปลงข้อมูลให้ก็ได้นะครับ อย่างที่สองนะครับ การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ จะต้องทำยังไง การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ จะเรานะครับจะต้องเข้าไปติดต่อที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับ เพื่อขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ แล้วเราก็จะต้องเตรียมสมุดบัญชีของเรา แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูขั้นตอนนะครับในการเปลี่ยนแปลงอีเมล ในแอป MyMo กันนะครับว่าเราทำกันยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ พอเราเปิดเข้ามาในแอป MyMo แล้วนะครับ ให้เราไปกดที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราไปพิมพ์ช่องนี้นะครับ ช่อง แก้ไขอีเมลนี่นะครับ พิมพ์แก้ไขได้เลยนะครับ พอพิมพ์แก้ไขเสร็จนะครับ ให้เรากดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ พอกดเสร็จสิ้นเสร็จนะครับ ระบบก็จะบอกว่ายืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอีเมลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับการเปลี่ยนอีเมลนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ ต่อไปเรามาดูคำถามต่อไปนะครับ ถามว่าหากอยู่ต่างประเทศจะใช้บริการ MyMo ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ แอป MyMo นะครับสามารถใช้งานได้ทุกที่ ขอแค่ทุกท่านมีบัญชีธนาคารออมสินนะครับ ผู้ที่สมัครใช้บริการแล้วก็ลงทะเบียนแอป MyMo เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มือถือของไทยที่ยังใช้งานอยู่นะครับสำหรับเอาไว้รับรหัส โอ ที พี นะครับ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็หมายความว่ามีอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานได้แค่นั้นเองครับ สรุปก็คืออยู่ต่างประเทศก็สามารถใช้งานแอป MyMo ได้นะครับ ต่อไปเลยนะครับคำถามมีค่าธรรมเนียมการโอนหรือไม่นะครับ สำหรับแอป MyMo นะครับ เวลาเราเข้าไปทำรายการใน Mobile iBanking นะครับ Mobile Banking ของธนาคารออมสินหรือแอป MyMo เนี่ยจะไม่มีค่าธรรมเนียมการโอนเงินภายในธนาคารและต่างธนาคารนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ คำถามต่อไป กรณีที่ทำโทรศัพท์หายต้องทำอย่างไร มาดูคำตอบกันนะครับ กรณีที่ทำโทรศัพท์หายนะครับ เราก็จะต้องทำการแจ้งยกเลิกบริการ MyMo ผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งสี่สาม หรือไม่เราก็เข้าไปติดต่อสาขาธนาคารออมสินนะครับ เพื่อแจ้งระงับระงับการใช้งาน เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ถามว่าสามารถยกเลิกการใช้บริการ MyMo ได้ที่ไหน คำตอบก็คือ หากต้องการยกเลิกการใช้บริการ ให้ติดต่อที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับ หรือเราจะยกเลิกผ่านระบบอัตโนมัติที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งสี่สาม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ ถามว่าถ้าต้องการกลับมาใช้งาน MyMo ใหม่อีกครั้งต้องทำยังไง คำตอบก็คือสำหรับท่านที่อยากจะกลับมาใช้งาน MyMo ใหม่คือต้องเข้าไปติดต่อที่สาขาของธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ ในการที่เราจะกลับมาใช้งานแอป MyMo เนี่ยนะครับ ข้อมูลการใช้งาน MyMo by จี เอส บี หรือแอป MyMo ที่เคยกำหนดไว้จะหายทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่น รายละเอียดของผู้ติดต่อ หรือรายการชื่นชอบต่างๆ ที่เราได้บันทึกไว้นะครับ ก็จะหายนะครับ แต่ว่าจะไม่มีผลกระทบนะครับ ไม่มีผลกระทบกับข้อมูลทางบัญชีของเรานะครับ ก็นั่นหมายความว่าข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีของเราก็จะไม่ได้หายไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้ากรณีเราเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่ต้องทำอย่างไร คำตอบก็คือ ถ้าในกรณีเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ครับ เราจะต้องทำการถอนการติดตั้งแอป MyMo ออกจากเครื่องโทรศัพท์ที่ต้องการเลิกใช้งานนะครับ แล้วก็เราก็มาดาวน์โหลดแอป MyMo ใหม่อีกครั้งนะครับ ที่เครื่องใหม่ที่เราต้องการใช้งานนะครับ จากนั้นให้ใช้รหัสผ่านเดิมที่เราเคยเซตไว้นะครับ แล้วก็เข้าใช้งานแอป MyMo ได้ตามปกตินะครับนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการไขปัญหาหรือคำถามต่างๆนะครับ ในเรื่องสำคัญสำคัญของการใช้งานแอป MyMo นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับข่าวสารต่างๆ สาระความรู้ที่เฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับ เพื่อไม่ให้ทุกท่านนะครับ พลาดข่าวสารนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Free for You หรือกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ